สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้เก่ามาเชียร์กะจะมานำเสนอแนวทางตัวเลขครับพี่น้องเนาะครับผมคลิปนี้ก็จะมีเทิงมาแก้ตัวเลขพร้อมเด้อครับผมลาวพัฒนาพ่อลาดพร้าวครับผม ครับ พอดีเก่ามาเชียร์ลงผิดครับพี่น้องเนาะครับผมสูตรที่2ครับผมผิดสูตรที่2เด้อครับผม ต้องขอโทษขออภัยครับผม พอดีพอไล่มาหาว่า ผิดไป สูตรหนึ่งก็คือสูตรที่2ครับผมครับเดี๋ยวเก่ามาเชียร์จะขอ แก้ไขตัวเลขในคลิปนี้เด้อครับพี่น้องพร้อมกับมาสรุปที่เด็ดให้พี่น้องซี่ ได้รับชมรับฟังเพื่อได้โชว์ได้ลาภไปนำกันครับพี่น้องเนาะแนวทางตัวเลขลาวพัฒนาครับผมต้องขอโทษขออภัยเด้อครับผม ครับที่เขียนตัวเลขผิดไปให้พี่น้อง FC ครับผมต้องขอโทษพ่อพร้อม พ่อลาดพร้าวครับพี่น้องเอาไปเบิ่งนำกันครับพี่น้องงวดวันที่ 24 กรกฎาคม 67 ลาวพัฒนาพ่อลาดพร้าวและชุดประกบเด่นเดินดีครับพี่น้อง เอาครับพี่น้องครับผม พ่อลาดพร้าวงวดที่ผ่านมาครับพี่น้องเนาะครับผม นี่เด้อครับพี่น้อง ที่ถูกต้องก็คือสูตรที่2จะเป็น 9 กับ 2 ครับผม สูตรที่1ถูกอยู่ครับพี่น้อง 7 กับ 8 สูตรที่2เป็น 9 กับ 2 ครับผม ครับ แล้วก็มา ประกบคู่กันนี่เลยครับพี่น้องเนาะ79 72 89 82ครับ แล้วก็ในส่วนที่ว่า ประกบกับเด่นเดินดีเด้อครับผมครับชุดที่ว่าก้อนหน้านี้คือผิดเด้อครับพี่น้องเพราะว่า เลขพ่อลาดพร้าวเพิ่น สูตรที่2ก็มาเชียร์เขียนผิดนะครับผมครับจะเป็นตัวนี้เด้อครับพี่น้องบัดนี้ ครับ เด่นเดินดีและ พ่อลาดพร้าวครับพี่น้องเนาะครับ ประกบคู่กันครับผม47 48 49 42 57 58 59 52 67 68 69และ62ครับผม ครับ นี่คือชุดที่ถูกต้องนะครับผมครับต้องขอโทษขออภัยอีหลีครับผมพี่น้อง FC ครับ สูตรที่2ของพอครับผมก็มาเช่เขียนผิดไป นี่เลขพ่อแสวงเด้อครับพี่น้องเอามาทบทวนให้พี่น้องเบิ่ง เลขพ่อแสวงครับ เลขพ่อชนินครับพี่น้องเนาะ เอามาทบทวนให้พี่น้องเบิ่ง เลขเจ๊ปูครับผม ครับเอามาทบทวนให้พี่น้องเบิ่งครับ ครับพ่อชนิน ระวังแตก3ตัวครับผมเจ๊ปูบอก ครับอาจจะเป็น3ตัวตรงโต๊ดครับพี่น้องอยู่ในนี่ครับพี่น้องเนาะหรือว่าจะเบิ่งชุดเตรียมของ พ่อชนินครับ เนี่ยครับพี่น้องที่ลงไปนะผิดเลยครับผม ครับ ที่ถูกต้องจะเป็น9กับ2ครับพี่น้องครับผม จะเป็น9กับ2นี่ครับ เอาแคปหน้าจอไว้เด้อครับผม แคปหน้าจอไว้ครับพี่น้อง บ่เป็น6กับ9ครับผมเป็น9กับ2ครับ เปลี่ยนจาก6เป็น2ครับผม เอาท้ายคลิปนี้ครับ นำเชียร์พารวยก็ขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีถูกหวยรวยเงินไปนำกันเด้อครับผมในงวดวันที่24 กรกฎาคม 67 ลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่ง สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับเอาอย่าลืมเลขธูปเด้อครับพี่น้อง604ครับผม604